เรียบร้อยนะ
เย่ นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่งทำคอนเทนต์เก่งนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กลายเป็นสายคอนเทนต์แล้วนะเรานะ
เออ เออ
เออ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมโอ้ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคือ ขี้เกียจ ตรงๆนี่
หน้าร้อนหน้าร้อน
วันนี้นะเรามาตกปลากันอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้เรามาเล่นสวายนะ
สวายกับ
สวายบึกนะครับผม
กีวิไม้นี่
นี่เลยเนี่ยสวายบึกมันต้องใช้ใหญ่อย่างนี้เลยนะคันเนี่ยเออเนี่ยต้องใช้คันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเออ ใช้คันเล็กไม่ได้นะปื้มเนาะ
อืม
ใช้คันเล็กนี่ หักนะเพราะว่าตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่หักนะ
เนี่ยดูคันดิคันนี่โคตรยาวเลยนะ
เก้าฟุต
คันนี้มึงลองเอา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 ตั้งดิลองเทียบกับตัวมึงเอาออกมายืนตรงนี้แล้วลองตั้งดิ เนี่ยมันยาวยาวมากเลยนะเว้ยเนี่ยดูดิ คือวันก่อนไอ้ปื้มไม่ได้ปลาตัวเท่าตัวเอง <laughs> ตัวเท่าตัวมันอ่ะแม่งหนักร้อยยี่สิบกิโลอ่ะไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
เรามาดูกันว่าไม้นี้
แล้วเออเรามาดูวันนี้เราเรามาดูวันนี้กันว่าเป็นยังไง นะเดี๋ยวก็จะตัดเข้ามุมกล้องอ่า GoPro ปื้มนิดนึงแล้วก็ด้วยนะ GoPro กูเนี่ยเดี๋ยวติดปื้มเพราะว่า เพราะมันชำนาญกว่านะฮะ <laughs> ไปเลยโอ้โห
ไม้นี่แหละใกล้ๆตีไม่ไกล ปลามกำลังเข้า อืม ตีเช็คสายก่อน เดี๋ยวออจะถ่ายของออมนะผม เราผสมน้ำก่อนเฮ้ย ผสมน้ำกันแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเฮีย ขนมปังมัน ปั่นอันนี้นะ เอาอีกหน่อยนะสองวัก โอเค เดี๋ยวละ เปียกๆหน่อยก็ดี ไม่เป็นไรเปียก ตอนนี้ก็เปียกๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไร เปียกๆ
เริ่มให้ให้ให้เคลียร์เมมเรียบร้อย
นี่ก็ ผสม เรียบร้อยนะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่งทำคอนเทนต์เก่งเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กลายเป็นสายคอนเทนต์แล้วนะเรานะ
เออ
เออ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคือ ขี้เกียจตรงๆนี่
หน้าร้อนหน้าร้อน
วันนี้นะเรามาตกปลากันอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้เรามาเล่นสวายนะ
สวายกับบึก
สวายบึกนะครับผมเออ ไปเลย โอ้โห
เริ่มเนี่ยไม้นี่แหละใกล้ๆตีมต้องไกล ปลามกำลังเข้า
นี่นี่ เดี๋ยวรอเลยนะตอนเยอะนะแต่จะเห็นมุมชัดๆผ่านโกโปรเลยนะทุกคนนะ
มาละ
เดี๋ยววันนี้คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ
ดูว่าดูว่าจะคามือเปล่า
นี่คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็ ชิวๆนะชิวๆนะ โอ้
แดดไม่ค่อยร้อน
เอาจริงนะเอาจริงวันนี้กูอยากลองเยอะมากๆเลยเว้ย ต้องรอเลยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้จะกลายเป็นตะกล้องเต็มตัวแล้ว
รอ
โอ้นี่กูจะต้องเยอะให้ได้เลยนี่ ดูเลยดูดู
รอปลาล่านะครับผู้ชม
คือแดกนะ
โดนแล้ว
แดกนะแบบนี้คือแดกนะ
เด็กแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มาแล้วอันนี้คือแดกนะ
ไปแล้วผู้ชมนี่ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยนะอันนี้คือแดก
ไปแล้วอันนี้คือโดนแล้วครับ
อันนี้คือแดกนะ
โดนแล้ว
แดกนะแบบนี้คือแดก
เด็กแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มาแล้วนี่คือแดกนะ อืม
นี่ทำให้ดู
โอ้ย แม่ นี่คือมันต้องอันนี้นะต้องโอ้ต้องจับลอกไว้ด้วย
เวลาว่าจับเราไว้
นี่ ต้องจับไม่งั้นหลุดแบบโอ้ดูดูดูคันงอเลย เฮ้ย น่าจะใหญ่มากเลย กูต้องกูต้องต้องอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวโดนหน้ากู ดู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  ใหญ่มากเลย ตัวยังใหญ่เลย
ออกไม่หยุด
มึงนี่จะได้คลิป TikTok แล้วแหละวะเนี่ยกูว่า เอ๊ะเอาอ่ะเอา
เอาเอาเอานี่นี่คุณผู้ชม
ตัดตรงนี้ออก เฮ้ย
ออกไม่หยุดเลยนะ
เชี่ยเอ้ย ว่าแล้วทุกคนอันนี้สายยี่สิบห้าปอนด์ ยี่สิบห้าปอนด์
ยี่ห้าปอนด์บ้าพลัง
ยี่สิบห้าปอนด์มึงดูมึงดู มึงสายยี่สิบห้าปอนด์
โอ้โดนสายใหญ่บึกมั้งนี่
โอ้ยน่าน่าน่าจะใหญ่มากเลยดูดิ ยกไม่ขึ้นเลย
อยู่กลางบ่ออยู่เลย ปลาลากแล้วครับ ปลาไปแล้ว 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 โอ้ย ปลาลากมาก
ต้องตามนะเพราะเพราะสายเราเล็กนะ ถ้าสมมติเราดึงขึ้นมันอาจจะขาดได้เลยนะ นี่ไง คนอื่นเขาเล่นกันสามสิบปอนด์สี่สิบปอนด์ กูเล่นยี่สิบห้า
ไม่ยอมเข้า
หน้าหน้า อันนี้หน้าบึกว่ะ หน้าไซส์บึกบึนใหญ่เลย
ไม่ได้ตกนานเลยนะ สองสามเดือนละ เพิ่งมา
ไม่ต้องลากเลย ไม่ต้องลากเลย แล้วแล้วแล้วสายมันฮ้อนเนาะสายเอ็นขอนะ
สายเอ็นไม่ร้อนแต่สายเอ็นน่ะเหนียว
เออ แต่แต่ว่าหลอกฮ้อน
โอ๊ยมีคนโทรมากู
เฮ้ยฟังเถอะฟังเถอะ ฟังเถอะ
ปล่อยไป
ร้อนร้อน
โอ้ย
สวบไปนี่เนอะ จะ
โอ้ยต้องขาดนี่
จะไปปุ๊ดเนอะ หน้าใหญ่มาก หน้าใหญ่มาก
ไม่เข้าสักที
กี่กิโล เดา
ยี่สิบสามสิบมีอยู่
เออ
แต่มันไม่เข้า <coughs> ดู มีกลางเลย
พี่
สายได้โมสปูนแล้วเนี่ย
ระวังระวัง ไอ้เหี้ยมึงมึงเล่นสายยี่สิบห้าปอนด์
สายโมสปูนแล้ว
แล้วแล้วมึงเล่นสายยี่สิบห้าปอนด์ด้วย เอาอะไรมาไหววะ บอล
ปั๊มละ อ่อนละ ไม่ใช่ปลานะกูอะ มาละ เข้าข้าง
จะไหวไหม
จะท้ายบ่อแล้วท่านผู้ชม
ไอ้ปื้มมันมาหลายรอบแล้วพี่ หลายรอบแล้วนะ นี่ขนาดมันมาหลายรอบแล้วมันก็อย่างนี้เลย
ดูดูน้ำวน อืม อืม ยังไม่เข้าเลย ออกเรื่อยๆเลย
แปลว่าแหงกูน่าจะหมดละ ปล่อยได้หรอ
ฮะ
ปล่อยได้หรอ
เปิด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 
ว้า
จะพังแล้วเนี่ยลอกคุณ มาแล้วมาแล้วอ่อนละอ่อนละอ่อนละมา
โ
คล้องหางว่าแล้วทำไมมันออกเรื่อยๆ
อ้ไอ้เหี้ย ท้องขีบท้องแข็ง
คล้องหางก็ว่าทำไมมันออกเรื่อย
เออนั่นนะ
ๆคล้องหางมัน มาแล้ว
มันเร็ว
อ่ะ
ใจ
ของหาง
ใหญ่มาก
อืม
เดี๋ยวเนี่ย
ได้ละ อ้าว
ว่าตะพัน
ท่านผู้ชม สบายครับใส่นี่
ใจเลย
<laughs> ไม่รู้นะ ใจใหญ่อยู่ไปแล้วครับ ไปแล้วน้องไปแล้ว น้องไปแล้ว โหโปร้อนมากเลย
มา นี่คุณผู้ชมเคยเห็นไหม เนี่ยขนมที่เรากินเนี่ย
ขนมกินอยู่ทุกวันนะ โอโจ นี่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 
เออ
อ่ะ
นี่
นี่โอโจนี่เราลองใช้โอโจตกจริงๆเขาก็มีตกนานแล้วแหละแต่เรา
เออ เราก็เพิ่งเอามาใช้นะ
มา
เออ
ลองดูให้ท่านผู้ชมดูนะว่าคลิปนี้ เราใช้ขนม ขนมกินนี่แหละ
เออ
ตกมันนะ
เนี่ยก็ปกตินะครับ
ปลาพวกนี้มันชอบอย่างนี้เลยนะนะปลาพวกนี้ มาเรามาดูกัน
ก็ปกติก็ขนมปังนะแล้วก็ขนมกินนะครับนี่มีรสใบเตยด้วยนะเนี่ย
อ่าไม่รู้ใบเตยนี่
เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยรสใบเตยเนี่ยสีเขียวๆเออ
อ่ะ ให้เราดมไหมใบเตยไหม อืมใบเตยเราไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันก็กินได้แหละแต่เราไม่อยากกินนั่นนะ
ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเดินตกนะจริงๆเราก็เปิดเพลงไว้นะแต่ตอนถ่ายคลิปก็ต้องปิดไว้ก่อนนะเพราะว่าลิขสิทธิ์นะครับ
ไปไหนยืนหน้าเลย ยืนหน้าเลย
อ่าอันนี้มันยังมาดึง
ปลาเลย
มาเลยครับ
ยืนหน้าเลย
โอ้โห
ยัง
โอเค
สามผมก็
เออ โอเคสุมาเถอะครับ มันแม่งแม่งลาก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  ลากลาก ลากทุกคน แม่งลากอืม ตัวนี้แม่งลากเก่งมาก
ตึงไหมตึงอยู่
ตึงอยู่นะนี่นะ
หมุนเข้ามา เออนั่นแหละถูกต้องดึง
มาแล้วมาแล้วมา
หมุน ข้างหน้าดึงอ่า
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากลาก
อือหือ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาเอาบะยอมบะยอมบะยอมเอา บะยอมบะยอม โอ้
ไอ้ออมเจอก็ปัสสาวะว่ะ เออหลั่นแล้วนะกอกน่ะ ฝั่งหมุนแต่เวลานั้นน่ะ ถ้าหัวว่ามันหมุนมาไปอะปล่อยเลย แต่ว่าเออมันอ่อนละโน้มคันดึงขึ้นอืม
เริ่ม ปวดข้อมืออยู่นะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ดึงเก่งอันนี้ตัวนี้ดึงเก่งมาก
อืม
สู้มากสู้มือมาก ดึงอุ้ยดึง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 
ปล่อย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 อ่าเดินตามเดินตามเดินด้านหน้านี่เลยอยู่ด้านหน้านี่เลย
ดึงดึง
อ่า
โอ้ยมาแล้ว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 
เอาไปเอาครีมมา
อึ๊บ ขึ้นไปขึ้นไป อึ๊บ
ยกขึ้น
อยากเจอดึงเหรอ
เออไป
เอามา
เอาดูโอ้ตัวนี้หนักหนักตึก
อุ้ยหนักอยู่นะ
ไปเดินตามเดินตามเร็ว หนักอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคล้องคล้อง
หนักเนอะ
อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยตัวนี้แม่งตึงมือเลยอะ
โอ้ลากออกออกออก ปิดเบรกเข้าคลิกเดียว ปิดเบรกเข้าคลิกเดียว ก็เอออัดเลย พอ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 ค่อยๆค่อยๆเดินตามมันไป โอ้ยบึกอะลากออกไงนะ
เออ กูน่าจะโดนแล้วแหละ บึกหรือโควะ
บึกบึก เนี่ย มันหลัก
มันลากแท้น่ะเนี่ยปื้ม มันลากกูไปแล้วเนี่ย
อีกอะดึงอีเวลาเยอะมันอะอี
ไง
อีเลยกำอี
กำแล้วตาเท้าขาไว้อะ
เออ เอาอีเต้าขาไว้
เออ
จะได้บ่เมื่อย เออ ปล่อยมันไป มันหลักก็ปล่อยมัน
โอ้ยมันดึงโอ้ยมันดึง มันดึงแรงมาก โอ้ยตึงเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยแรงเยอะกว่ากูอีก
เดินแล้ววิ่งตามเลย ปิดเบรกแฮม ตายจะหมด เอา
โอ้มันดึงมันดึงดึงมายุด
เดินตามมันเลยเดินไปเลย
ดึงมายุดเลย
ไป โดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ
โดนของใหญ่แล้วแหละ
ออกมาทางหน้าออกมาทางหน้า ออกไปหน้าเดินไปด้านหน้าเดินไปด้านหน้า
กูน่าจะโดนแล้วแหละ อุ้ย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  อย่าดึงให้ลงน้ำก่อนเนี่ย
ปิดเบรกเลยพี่ปิดเบรกแล้ววัดเอา
มันดึงมายุดเลยปื้ม
ฟิสิกส์มันเจอได้มันเดียวเนี่ย เจอได้ทุกคนเดียวเนี่ยไปเดินตามมัน
โอ้ มันจะมีเครื่องทุ่นแรงก็เนี่ยเอาเครื่องทุ่นแรงเอาเอาไปอยู่เลยอ่ะ
เดินไป
แฮว่ากูน่าจะโดนตัวใหญ่เข้าเฮือแล้วแหละ
เดินไปตามมัน
มันต้องอยู่ขอบ เดี๋ยวอันมันขึ้นมาเดี๋ยวสายปุด
กี้มากๆกันเนี่ย
กีบอยู่ปุ่น
อืมเรียบร้อยไอ้ ไม่ได้โยกปากคนเดียวเธอไปวุ่น
มาละ
แล้วก็เอามือให้อันนึงอ่ะถ้าสมมติบ่ไหวอ่ะทำข้างนึงที่หมุนเอามากำนี่
เออ เออ
ออก ไปให้มันพันหน้านี่เลย
ปิดเบรกเหรอ ปิดเบรกเหรอ
แล้วปิดเดี๋ยวปล่อยมัน เดินตามมัน
<laughs> โคตรโคตร ต้องเอาโคตรมาตัวเองอย่าว่าอันหาอะไรเนี่ยหลอกแตกแน่นอนเนาะ
ลากไปปล่อยมัน
ต้องปาโคตรมาตัวเนี่ย ตายแห่ละ แดกของกูละ หยุดดึงแล้วมันหยุดดึงละ
ดึงก็หมุน ยืนหน้าเลยไปยืนใกล้เหรอเออ
อือหือ
กล้องร้อนจัด
เออ
เดินตามมันไป
จะได้ก็อ๋อ
สัก เก้ากว่าปอนด์สองห้าปอนด์ประมาณเท่าผมอ่ะ
สบายนะครับ
เนี่ยครับสองห้าปอนด์อ๋อ ใส่ไปปอกันนะ
อ๋อ
สบายเลยสองห้าปอนด์
fuck <laughs>
ล้างไว้
Where on earth? Where on earth you wanna go? ตาย
หมอมือโดนแดดหน้าฝาเหงื่อออกมาที่พอแดดนะออกมาเยอะนะ
ออกพอเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยแดดทากันแดดมันเป็นอย่างละ
ปล่อยไป ยีดอ่ะ
มาก
กล้องบอลไหน
พอสิบหกนาทีเนี่ยมันมากับเตือนเนี่ยเอา
เอ้ยมาแล้วออนแล้ว
มาแล้ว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 
เข้ามาหมุนเข้ามา
มาแล้วมาแล้วมา โอ้ยอย่าดึง <laughs> อยากจะดึงเหรอ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มามามา โอ้ กิโลนี่
มาครับ เอาอีกรอบแล้วโอโจทำพิษอีกแล้ว
ได้รัวๆเลยสัตว์เอ้ย อู้มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้สวายอันนี้สวาย
น่าจะสวาย แรงแรงน้อยอย่างนี้น่าจะสวาย
แรงไม่ตึงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ตึงกว่า
มันมันมันไม่ตึงน่าจะสวาย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ง่ายอัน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 นี้
ดูดูไงครับจากตัวเมื่อกี้ดู
เออตัวเมื่อกี้กูยังอยู่อยู่เลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยตก เหงื่อกูยังอยู่อยู่เลยจากตัวเมื่อกี้
นี่สวายอันนี้ตัวเล็กตัวเล็กเข้าง่ายอยู่เนี่ย
สวายเออ
มาหน้านี้ละ
มันมันยังเข้าง่ายอยู่นะสวายนะ มันแค่ดึงมันแค่ดึงถี่เฉย แต่ถ้าเป็นปลาบึกเนี่ยมันจะดึงยาว
เออดึงยาวดึงยาวต้อง
มันตัวข้างนอกมันว่าอยู่ฝั่งพุ่น
ขอให้มันแม่ตั้งไหนเว้ย
เออเออขอให้มาด้วย เอาเข้าบอลลงแล้วนะปิ้วนะ
สักเก้าสิบโลป่ะ
ม่วนนะ ม่วนเฮ้ยม่วนเฮ้ย
<laughs> สักเก้าสิบ
ม่วนแล้ว
อ่าอ๋อเอ
ตัวน้อยเดียว
โอ้เอ็นดูมันเลย เออเอ๊ะเอ๊ะ
ปลาสวายหน่อย
ยิ้มหน่อย thank you
สวายหน่อย
สวยหน่อยครับ อันนี้ดึงได้เลย อืม
สวายหน่อย สวายน้อยนะ
สวยเล็กครับผมสวยเล็ก
มันก็เออมันไม่ค่อยมีแรงเลยนะ
อืม เอาไปปล่อยดู
ฮะ
นี่
นี่สวายเล็กนะครับนิดเดียวนะ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมอ่าไป
ปล่อยเลย อ่ะ กำหางเออคล้องไปมันตึงโดน ค่อยๆโยน โยนเลย อ่า
มาแดกอะ แดกอะ ดูดู แดกอะ แดกแล้วแดกแล้ว
เฮ้ยไงกะคือไงกะ
เออ
เนี่ยอิดเออหลุดอ่ะ
เออ
ไปยัง ไปยัง
หากันรุดรอบหนึ่ง หมด โห ดูดูมันกิน
หมดเลย
มันกินเด็โหยไปใส่ใส่ใหม่
เร็วเร็วจังอะ เปิดเตี๋ย
เฮ้ยตีโหซิปตัว เข้าเป็นซิปแล้ว เนี่ย
นี่ แนะนำเลยถ้าไปบ่อนี่
อาหาร เต็มเลยนะ
โอโจ
นี่โอโจ้ ขนมปี๊บอันนี้
ฉีกเลยนี่
มันก็เหมือนกัน
มันก็คือขนมปี๊บไปแหละแต่เขาเรียกกันว่าโอโจขนมโอโจ
เออ
เกี่ยวอย่างนี้เลย
นี่ไงใช้บ่อสวายนะหรือบึกนะใช้ไอ้พวกเนี้ยนะ
นี่
แม่งแดกอย่างไวเลยนะครับ
อาหารปั้นมันก็ต้องก้อนใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ตัวมันค่อนข้างใหญ่นะขนาดลูกปลายังใหญ่เลยนะ
ไม่ต้องปั้นใหญ่มาก
อืมเท่านี้
ประมาณนี้ แต่ถ้ามันตีแล้วมันแตกเร็วก็ดีนะ ไปได้เข้าฝูงเร็วหน่อยนะ
เออ
แต่เราไม่เอาไงเราเน้นรอ
อ่าเออ
รอขนาดรอเนี่ยรอยังเร็ว
เออนี่รอแล้วนะ
ขนาดให้รอแล้ว
<laughs> รอยัง
ปล่อยติ่งเหมือนเดิม
รอแดกยังแดกไม่หยุดเลย
หมูกี่ไม้ เออ หมัน นี่ฮะตีครับบ่
นี่
ฮะฮะตีครับบ่เพื่อเป็นสิริมงคล
เอ๊ะ สิริมงคล กูเกลียดมาก สิริมงคลเหรอ อันนี้อาหารเดียวกันไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
อุ้ยโอ้โห โวยเนี่ย โคตรโวยเลย อันนี้อันนี้
นี่หลอกทำไมอ่ะ
เออ แต่เฮียรีบมาปิดเบรกเลย แบบอันหลอกไม่แน่ ฮ้อนเลยหลอกตะเกีย ตอนให้ดึงอ่ะ
เป็นไหนเขาเป็นได้
เออ
บอกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูบอกแล้วงานตีมันที่นี่มงคลอ่ะเนาะ
เออไอ้ ขิงเก่ง
ทำบุญคนไม่ขึ้นอ่ะทำบาปขึ้นใช่ไหม
ดึงดึงเข้ามาละ ดึงเข้ามาละ
ง่ายอันนี้สบาย
แต่
สบายแน่นอน
น่าน่าอันนี้น่าจะสวายสวายดึงเวยชิบหาย
ถ้าปลาบึกนี่คือมันจะต้องรอนิดหน่อย มึงก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอไซส์เมื่อเช้าอ่ะ
ใส่แต่เจ้าใหญ่แต่เฮีย เจ็ดนาทีปื้มเยอะ หมื่นขนาดแห่เยอะไปสิบ สิบเจ็ดนาที
ลองคิดสภาพเราเป็นไซส์ร้อยในกี่กี่ชั่วโมงเนี่ยถึงชั่วโมงไหมกูว่ากูว่าถึง
กว่าจะได้เฮีย
โอ้ได้ถอยหลอกใหม่แล้วเฮ้ย
ก็ว่านะเฮ้ย
เนาะ
เออน่าได้ถอยลอกใหม่แล้วนะ เพราะว่าลอกนี่คือว่าเบรกแม่งเริ่มแปลกๆแล้วนะแม่งดึงแก๊กแก๊กแล้วนะดึงแก๊กกึ่งสักทีแก๊กออกไปแล้วนะ
เนี่ยถ้าดึงถ้าดึงแก๊กนี่มันเฟืองด้านในมันหลุดต้องเปลี่ยน
แสดงว่า น่าจะต้องอันนี้แล้วนะ
จะต้องเปลี่ยนจริงๆ
น่าจะต้องถอยลอกใหม่แล้วนะ
สองร้อยกว่าบาท
เออ
เบอร์ห้าพัน
โอ้โหดู อือหือ
ง่ายมาก
เดี๋ยวกูเอารูปมึงขึ้นปกคลิปเลยคิดว่าไงวะ
เอา เนี่ย
เอาเอาเอารูปมึงขึ้นปกคลิปเลยคิดว่าไงวะ
เนี่ย
ล้านวิวเนาะ เอาถูกถ้าถ้าสมมติถึงนี่เหรอ
สักห้าวิวนี่ก็ดีใจตายแล้ว
โอ้แต่เฮียคนดูแค่ห้าคนก็ดีใจแล้วแต่
เนาะ
นี่สวายนะโอ้แต่เป็นสวายไซส์ใหญ่นะ สวายใหญ่เลยนะ นี่
เข้าปากนะเจ๊
โอ้ย ใหญ่มากไป
ระวังสะบัดน้ำอีก ได้ดู
เรียบร้อย <laughs> แดกไม่หยุดเลย นะ เนี่ย โดนบึกไปคนละทีนะวันนี้
เดี๋ยวมันมา
ไซส์ใหญ่ไปตกไอ้ปื้ม
เดี๋ยวมันมาอีก
ไซส์ใหญ่ตกไอ้ปื้มนะวันนี้ โอ้โห <laughs> เยอะจนเหนื่อยกันเลยวันนี้
สอง
อัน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 นี้ขนาดเซียนแล้วนะเนี่ย เซียนแล้วยังเยอะตั้งนานเลยนะ
แล้วก็เสียไปสามสี่อันละเหยียบ
<laughs> เหยียบตะกร้อตัวเองเนี่ย
แบนเลย
แค่แค่เอาตีน้ำยังบี้ <laughs> ตีน้ำยังบี้เลย
เออ ตีน้ำยังบี้เลย แต่ก็กากาสิบบาท
เออ
เดี๋ยวบ้ากัน
แต่ตะกร้อกากจริงครับผม ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ น่าจะสวาย
ปักกันเนาะ
ไม่ใจละเขาว่า
สว่างเนาะ
สวายนะ แห้งบัดนักอะ แรงไม่เยอะน่าจะสวายนะทุกคนนะ สายหย่อนเร็วมากเลย
สลับกันโดนหิวอ่ะ <laughs> ไอ้หยองไป <laughs> จริงๆมาอยู่ข้างอ่ะเนี่ย อย่าระวังน้องเปิ้ลนะ ข้ามมาเลยวิ่งไปเลย อ๋อระวังคานคิงป๊อกแน่เนี่ยนะมึง
เออ
คันมันจะหมด action นะฮะปล่อยแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันไปพุ่นไปพุ่น
เดินมาหน้านี่เดินมาหน้าเปิ้ล สุมาตัวได้ไหม
มา แล้วมา
อืมใส่หน่อย
ดึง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  หันละหันละหันละมามา
นี่
สวายนะ
สวย
เออสวายนะครับ
มีไซส์อยู่ อ้วนๆเลย อ้าว
อ่า
อืม อืม
อืมเรียบร้อย
โอเคจัดไปบ๊ายบาย
ปากคงเป็นแผลหมดเลย
อืมปากช้ำหมดแล้ว บ๊ายบาย เป็นไงโอโจอีกแล้ว
เออ โดนรัวๆเลยคน
<laughs> จัดไป
โดนไปใส่อาหารใหม่
เดี๋ยวลงโอโจอีกรอบ
โดนรัวๆเลย
พอแหละงุ้มแหละ
ตอนนี้อาหารก็หมดแล้วนะครับทุกคนไป ก็ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะวันนี้นะดูจากเหงื่อนะ
ผมไม่ค่อยเหนื่อย ผมไม่ค่อยเหนื่อย
ให้แต่กู
เป็นโค้ชอย่างเดียว
ให้แต่กูวัดดิ <laughs> ให้แต่กู วันนี้ปื้มก็ถือว่ามาเป็นโค้ชนะ ให้ออมนะครับผม
ตอนเช้าเรา
เออ
ซัดไซส์ใหญ่ไปสุดแล้ว
อันนี้ซัดไซส์ใหญ่สุดตั้งแต่ตัวแรกเปิดประเดิม นะ
เช้ามาเริ่มเหงื่อแตก
ถือว่าวันนี้ก็สนุกอยู่นะ
ไม่ร้อนด้วยนะ
เออเพราะว่าแดดก็ล่มเลยนะครับผม
แนะนำเลย แนะนำเลยครับบ่อเชียงใหม่ Fishing Park
เชียงใหม่ Fishing Park นะครับผม วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะ สวัสดีครับคลิปหน้าทำเกี่ยวกับอะไรนะก็ต้องติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีสำหรับคลิปนี้ครับผม บ๊ายบายจ้า
มาซ้ำแน่บ่อนี้เจอกัน